และในวันนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามวังน้อย Speed Avenue นะครับบอกเลยนะครับเป็นสนามที่สวยงามและบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับต้องขอขอบคุณสนามวังน้อย Speed Avenue มากๆเลยนะครับที่ให้ Motor Channel นะครับได้นำรถมาทดสอบที่นี่ดีใจมากๆเลยนะครับและในวันนี้นะครับกับรถ Compact เอส ยู วี ครับเป็น segment ที่น่าสนใจมากๆเหมาะกับยุคน้ำมันแพงๆอย่างนี้อย่างมากเลยครับเดี๋ยวในช่วง Star Drive ไปชมกันครับ กับรถ Honda WR-V นะครับ รถ Compact อเนกประสงค์ที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดของ Honda นะครับ บอกเลยนะครับว่าเป็น Compact เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะครับของ Honda ตัวใหม่นี้น่าสนใจมากๆเลย และที่สำคัญนะครับ เราเป็นสื่อมวลชนกลุ่มแรกเลยที่ได้นำรถมาทดสอบเดี่ยวๆแบบนี้ครับ Compact เอส ยู วี คันนี้นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร รีดแรงม้าออกมาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าเลยครับ เราเริ่มมาดูตั้งแต่ภายนอกกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นที่กระจังหน้านะครับ มีความดุดันแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตนะครับ มีโลโก้ อาร์ เอส อยู่ข้างหน้าด้วย ไฟหน้าและไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับ วางตำแหน่งมาได้อย่างลงตัวมากๆเลย เส้นสายด้านข้างที่ดุพอสมควรนะครับทำให้เจ้า ดับเบิลยู อาร์ วี คันนี้ดูดุดันขึ้นไปอีก ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เรามาดูไฟท้ายนะครับ มีการจัดวางแล้วก็ให้อารมณ์ที่เป็นสปอร์ตเต็มที่แล้วครับ พร้อมกับการ slope ของฝาท้าย ตรงนี้ดูดีมากๆเลยครับ เรามาดูข้างในกันนะครับ ว้าว ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แล้วเบาะสองตัวนี้สามารถพับลงไปข้างหน้าได้ ด้วยระบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น หกสิบ มีความกว้างหน่อยเก็บของชิ้นใหญ่ๆได้ ใช้งานง่ายมากๆเลยครับ อันนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าท่านผู้ชมรายการที่ต้องขนของนะครับ อันนี้ขนได้เยอะมากพอสมควรเลย ท่านผู้ชมที่ชอบขี่จักรยาน ผมเชื่อว่าจักรยานเนี่ยน่าจะใส่เข้าไปได้ อาจจะต้องมีการ ปรับองศาของแฮนด์ให้มันเหมาะสม ข้างในกว้างมากๆเลยครับ ภายในนะครับก็ตามสไตล์ Honda นะครับ มีความหลากหลายในการปรับเบาะได้นะครับ มีปรับสูงต่ำได้ แล้วก็ยกมีปรับสูงต่ำได้ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้เยอะมากๆพอสมควรเลยครับสำหรับท่านผู้ชมที่ตัวไม่ใหญ่หรือว่าตัวเล็กนะครับ น่าจะเหมาะกับรถคันนี้พอสมควรสำหรับผมตัวยาวๆตัวสูงๆหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับ ก็ยังนั่งได้แล้วก็มีเฮดรูมพอสมควร นะครับ แล้วก็ ระบบต่างๆนะครับ ก็เป็นสไตล์ Honda ครับ ค่อนข้างเรียบง่าย แล้วก็เป็นมิตรกับผู้ใช้นะครับ มีหน้าจอมาให้นะครับ แล้วก็ระบบแอร์ control ทุกอย่างก็อยู่บนพวงมาลัยนะครับ ใช้งานง่ายครับ ห้องโดยสารไม่ไม่ไม่ใช้คำว่าไม่แคบนะฮะไม่แคบ ไม่แคบเหมือนเหมือนไซส์รถที่เป็น Compact เอส ยู วี ใช้ได้ครับ ในแง่ของสมรรถนะหรือ performance นะครับ มี paddle shift มาให้ด้วยครับ ว้าว เดี๋ยวต้องทดสอบว่า paddle shift มันทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหน ก็ข้างหลังก็ไม่ได้ไม่ได้แคบเลยนะครับ เป็น Compact เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะครับ และในวันนี้นะครับ เราอยู่ที่สนามวังน้อย Speed Avenue นะครับ เพราะฉะนั้นการทดสอบนะครับต้องเป็นตามรูปแบบของ track รับรองว่าต้องสนุกแน่นอน ไปกันเลยดีกว่าครับ
Come on, dance with it, come on, rock with it, come on, move with it, come on, bop with it, come on, rock with it, come on, wiggle with it, what up? Ah, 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 ah.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะทดสอบสมรรถนะโดยโดยรวมทั้งหมด วันนี้โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะทดสอบสมรรถนะโดยรวมทั้งหมดของเจ้า Compact เอส ยู วี หรือ Honda WR-V คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับเอ่อตอนนี้ผมปรับโหมดมาอยู่ที่ S นะครับ เดี๋ยวจะใช้เอ่อ Paddle Shift นะครับ Paddle Shift ตัวนี้ก็เอ่อค่อนข้างค่อนข้างเมื่อกี้ทดลองดูก็ตอบสนองค่อนข้างดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน เดี๋ยวจะพอผ่านหนึ่งกิโลหกร้อยเมตรไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะออกมาจากโค้งสุดทางตรง ก็จะเริ่มมีโค้ง S คราวนี้ก็จะเห็นสมรรถนะความคล่องตัวของตัวรถว่ามันตอบสนองได้ดีมากน้อยแค่ไหน โอเคครับ ไปกันเลยนะครับ ห้า สี่ สาม สอง โอเคเกียร์หนึ่งนะครับ เปลี่ยนเกียร์ที่ประมาณ หกพัน รอบนะครับ หกพันห้าร้อย ครับ เกียร์สามนะครับ เกียร์สี่นะครับ อันนี้ความเร็วขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ เกียร์ห้านะครับ ความเร็ว หกร้อยหกสิบ นะครับ ตอนนี้ป้าย สี่ร้อย เมตร สามร้อย เมตร สองร้อย เมตร และ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ เบรก สี่ สาม สอง หนึ่ง ฮึบ ว้าว เลี้ยวดีครับ เลี้ยวคมครับ ช่วงล่างโอเคครับ ไม่มีอาการ understeer หรือ oversteer นะครับ balance รถดีมากๆครับ เดี๋ยวมาดูโค้ง S ต่อเนื่องชุดนี้ครับ รถตอบสนองดีนะครับ พวงมาลัยคม อึ๊บ ฮึบ ว้าว โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับเอ่อ Compact เอส ยู วี จะมีสมรรถนะดีแบบนี้ครับคล่องแคล่วว่องไวมากครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เด็ดมากครับ นี่เป็นโค้ง S ใหญ่ฮึบ เดี๋ยวมาดูโค้งนี้ครับ ฮึบ สอง หนึ่งฮึบ ไม่เลวเลยจริงๆ ใช้ได้ ก็เป็นรถเล็กที่ขับสนุกนะครับ คงต้องกับรถแบบนี้แล้วล่ะครับ แจ๋ว เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับ Honda WR-V ครับ บอกเลยนะครับว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า คันหนึ่งที่ขับสนุกมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าแรงม้าและไซส์เครื่องมันจะเล็ก แต่ balance ของรถทุกๆอย่างนะพอประกอบกันแล้วก็เป็นรถที่ขับดีเลยหนึ่งคันนะครับ โดยเฉพาะสนามที่นี่นะครับมีความคดมีทางตรงที่ยาวประมาณ หนึ่งกิโลจุดหกร้อยเมตรนะครับประมาณนะครับ แล้วก็พอออกจากสุดทางตรงมามาเข้า segment นี้ก็จะเป็นโค้งหมดเลย เป็นโค้งที่ซิกแซกไปซิกแซกมา บอกเลยนะครับว่าทางตรงที่วิ่งมา หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะครับเราวิ่งมาด้วยความเร็วประมาณเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับที่เข้าโค้งแรก พอออกจากโค้งนั้นมาก็จะมาเจอชุดโค้ง S พวกนี้ ซึ่งบอกเลยครับว่าการต่อเนื่องของช่วงล่างแล้วก็อาการของพวงมาลัยทุกๆอย่างเนี่ยสัมพันธ์กันดีนะครับตีนิดเดียวมันเป็นเรื่องของไซส์เครื่องที่มันเล็กนิดนึง ซึ่งมันเป็นสเปคของรถมันมันมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีหรือเรื่องที่ผิดเพียงแต่บอกว่าด้วยไซส์รถด้วยทุกๆอย่างเนี่ยกำลังเครื่องอาจจะไม่ใช่รถสปอร์ต full รถสปอร์ตแต่เมื่อกี้ผมขับแบบรถสปอร์ตก็คือไปเต็มเลย ก็รถไม่มีอาการท้ายท้ายออกหรือว่าหน้ามันจะไถมากจนเกินไปทุกอย่างอยู่ใน balance ที่ดีแล้วก็เกาะถนนด้วยทั้งๆที่มันเป็นรถที่ค่อนข้างจะมีความสูงมากกว่ารถเก๋งทั่วไป ในส่วนของสเปครถตัว WR-V ตัวนี้นะครับมี สอง รุ่นที่เลือกด้วยกันนะครับมีตัว อาร์ เอส ก็คือตัวนี้ แล้วตัว เอส วี ที่เป็นตัวที่สบายกระเป๋า แล้วก็save budget ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับที่สำคัญเลยครับมีสีให้เลือกถึง ห้า สีเลยครับสำหรับ WR-V คันนี้นะครับ คันนี้ก็ไม่รู้จะบอกยังไงใช้คำว่าเป็น Compact เอส ยู วี ที่น่าใช้มากๆคันหนึ่งเลยครับ สนใจนะครับ เช่นเคยครับ ไปติดตามที่โชว์รูม Honda ทุกแห่งในประเทศไทยเข้าไปชมตัวจริงและขอทดลองขับ รับรองว่าต้องติดใจแน่นอน และช่วงต่อไปนะครับคันโปรดคนดังนะครับ วันนี้จะเป็นดาราท่านไหน หรือเป็นศิลปินท่านไหน หรือเป็นเซเลบท่านไหนไปชมกันเลยครับ